Ei.
สวัสดีค่ะทุก คนมาเจอกับ
Ei millään.
Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะ วันนี้เย็นวันศุกร์ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปซื้อของเข้าบ้านกันค่ะทุกคน เพราะว่าวันศุกร์แล้วนะคะ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็เป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยค่ะทุกคน
Kuinka vanhaa kermaa? Kuinka? Me tarvitaan ihan kaikkea, paitsi kaalia.
ตอนนี้เราก็เตรียมถุงช้อปปิ้งนะคะ เพื่อที่จะไปใส่ของกันนะคะ เราจะไม่ซื้อถุงพลาสติกกันนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันมีราคาเท่ากับ 20 เซนต์เลยค่ะทุกคน เราก็พกถุงไปเองนะคะ
Menee
อะไร Äiti, mitä sinä laitat? Mama. Mama, sinä laitat kuvat.
Mm.
อาติถ่ายวิดีโอค่ะลูก
Ei oo.
Äiti ottaa videota, kuinka hienosti Tuuli osaa pukea itse.
Mä voin tehdä itse.
Mm. Oho. Ja iskä pitää saada laitamaan. Mene, mene. No niin. Oi.
Joo, yksi tavallaan.
Käsi, käsi.
Koulutuuli.
Koulutuuli.
Mama.
เสร็จหรือยังลูก
Mama.
ใส่หมวกดีๆแล้ว
Mama. Isä.
Äiti on.
Äiti.
โมมี่
Se oikeastaan
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
rikkikin, mutta
เราออกมาข้างนอกกันแล้วนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ-1 -2 องศานะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่ม ติด
Ei vaan hei.
ไฟประดับ หน้าบ้านกันแล้วนะคะ Onko valmis?
Ei mä siellä mitään olisi joku. Moro.
Ison koulun.
ทุกคนตอนนี้เราออกมาถึงที่หน้าปากซอยแล้วนะคะ ก็ ตลาดกับบ้านก็อยู่ห่างกันประมาณ1 กิโลนะคะ ทุกคนก็ไม่ไกลนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้า สู่ในตัวเมืองแล้วค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นตำบลนะคะทุกคน เป็นตำบลเล็กๆ Daddy ทำไมกระจกมันมืดจังเลย พูดภาษาไทยพ่อน้องตูฟังออกอีกนะคะ ที่ผ่านอุ้ยตกใจคิดว่าโจร
Onko Tero hauta?
ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็แฟนขับรถมาเจอเพื่อนที่หน้าร้านพิซซ่านะ
Arvaas kuka täällä on?
คะ เขาก็เลย จอด
Kuka muu täällä on kuin Husu?
ทักทายเพื่อนแล้วก็ดื่มกาแฟนะคะ เป็นธรรมเนียมของคนที่นี่นะคะ
Mennäänkin kauppaan ihan pian, käydään täällä vaan heti.
จะ 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มก็
Käydään moikkaa Teroa.
สามารถดื่มกาแฟได้นะคะทุกคน นะคะ เราถึงตลาดกันแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นห้างสรรพสินค้าเนาะ นะคะ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ตามสภาพที่เห็นนะคะ ทุกคน จะไม่ค่อยเหมือนที่เมืองไทยเราที่ห้างสรรพสินค้าจะมีรถจอดเยอะนะคะ ที่นี่ก็จะมีประปรายค่ะทุกคน ตอนนี้น่าจะมีไม่ถึง 20 คันนะคะ อยากได้กระเทียมค่ะทุกคน เลือกเอาลูกสวยๆหน่อย เพราะว่าราคามันก็ไม่แพงนะคะ 69 เซนต์ค่ะ
Äiti, äiti. Kiitos, isä.
Ole hyvä. Just takaisin tämä, kun pyydettiin.
อ่าฮะ
Tarvitaanko jotain muuta lihaa?
ปีกไก่ค่ะทุกคน มะม่วงค่ะทุกคน เห็นเขียวๆอย่างนี้นะคะ ถ้าบีบไปมันจะเป็นมะม่วงสุกนะคะ กิโลอยู่ที่3 ยูโรกับอีก15 เซนต์ค่ะทุกคน
Näitä vaan. Kylläpä siellä on se laukku.
เดี๋ยว สำหรับตอนนี้นะคะ พ่อน้องตูลี่ก็กำลังเก็บของใส่ถุงเองนะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์ค่ะ ลูกค้าเมื่อซื้อของแล้วนะคะ ลูกค้าก็ต้องแพ็คของใส่ถุงเองอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน
No, nostaa ilmapalloja.
ถ้าเราไม่ได้เตรียมถุงมานะคะ เราก็จะต้องเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ 20 เซนต์นะคะ เพื่อซื้อถุงพลาสติกใส่ของเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราซื้อของเสร็จแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ